เมื่อสักครู่ไล่ไทม์ไลน์ศึกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินมันก็จะมีหนึ่งในศึกย่อยๆแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญคือคดีโพยฮั้วสวแต่ว่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้มันจะ
ค่ะ
เอากันถึงตาย
อา
มันยังมีช่องทางในการเจรจาระหว่างทางได้
ค่ะ
ด้วยกลไกตามกฎหมายนะ
หือ
กลไกแบบ สามารถจะอธิบายได้
จริงเหรอ?
ว่าทำไมมันถึงลงเอยแบบนี้
มันมีได้ยังไงอะ
ก็มันก็เป็นช่องทางที่ผู้เชี่ยวชาญเขาใช้กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคือ
ก็เห็นซัดกันโหดมากเลย
จบด้วยกลไกที่จะสามารถอธิบายในทางกฎหมายได้แม้ว่าณขณะนี้เราจะดูกันว่าโอ้โห
ค่ะ
ฟาดกันไปฟาดกันมาท่ามกลางเกมต่อรองในทางการเมืองเพราะว่าสวนี่ก็เป็นเหมือนกับหนึ่ง
จริง ค่ะ อ้อ
อาวุธของทางฝ่ายสีน้ำเงินถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ด้วย
เมื่อไหร่ก็ตามตกลงกันได้ทุกอย่างก็จบ
ค่ะ
และมีวิธีจบแบบวินวินอย่างไร
อืม
ทำไมถึงเริ่มมีสัญญาณการเจรจาสงบศึกแล้ว
ค่ะ
ข่าวค้นคนข่าวชวนไปดูดัชนีชี้วัดหรือว่า indicator ที่พอจะทำให้บอกได้ ว่าเอ๊ะมันเป็นสัญญาณของการเจรจาที่มันจะเกิดขึ้นแล้วหรือยัง
ดัชนีชี้วัดก็มา อะ
หนึ่งถ้าการชะลอการออกหมายเรียก
เออ ค่ะ
หรือว่าหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เชิญมารับทราบข้อกล่าวหาที่ออกโดยกกตในล็อตที่สองออกไปก่อน
อีก เก้าสิบห้า คนอะนะ
นี่นี่นี่คือนี่คือสัญญาณแรก
อา คือถ้ายังไม่มาสักทีนี่คือใช่แล้วนะ
นะ
ดัชนีคุณน่ะ
เดิมเนี่ยพันตำรวจเอกทวีประกาศว่าจะทยอยออกตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา แต่นี่วันอะไรพฤหัสบดีละ
เออ
จริงๆล็อตแรกต้องจบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ล็อตที่สองที่จะรวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจะทยอยในสัปดาห์นี้
อืม ค่ะ
นี่ยังไม่มี action ไปแปะหมายเพิ่มเติมหน้าบ้านสวเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะ
นี่คือชะลอแล้วอะสิ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเป้าหมายเดิมคือหนึ่งร้อยห้าสิบราย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สวตัวจริงหนึ่งร้อยสามสิบแปดแล้วก็สวสำรองบวกสอง
หมายถึงต้องมีคนการเมืองอยู่ในนี้ด้วย
ถ้าถ้ารวมจัดให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันต้องไปถึงผู้ยิ่งใหญ่บางท่านแล้ว
เออ มาก
ตอนนี้เป็นยังไงเริ่ม เริ่มนิ่งนะฉะนั้นพอ
เงียบ อืม
เอ่อยังไม่ได้เกิดขึ้นเริ่มช้าไปก็สังหรณ์ไว้ได้เลย ว่าการเจรจาอาจจะพอเริ่มขึ้นแล้วหรือเปล่า
เอางี้ตอนนี้ต้องเริ่มสังหรณ์แล้วสิ ต้องสังหรณ์ได้แล้วใช่ไหมอาสงสัยแล้วโอเค
สงสัยได้แล้วสงสัยไว้ได้แล้ว นะ สองก็คือถ้าหมายเรียกหรือหมายจับในคดีอ้างยี่ฟอกเงินซึ่งเป็นคดีพิเศษอยู่ในอำนาจของ ดี เอส ไอ รอยาวจู่ๆก็เงียบหายไป
อืม อื ม
ต้องย้อนกลับไปที่ความชอบด้วยกฎหมายก็คือการกระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือว่าการเลือกสวหน่วยงานที่รักษาการตามกฎหมายคือกกตนะครับส่วนการดำเนินคดีอาญาอาจจะโดยกกตเองหรือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอื่นๆต้องรอให้กกตมาร้องขอหรือรอให้คดีเลือกตั้งหรือการเลือกสวเดินไปจนถึงจุดสุดแล้วก่อนเนี่ย
อืม
แล้วค่อยต่อด้วยกรณีของคดีอาญา
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยคือรอให้กกตชุดใหญ่ชี้มูลสวที่ถูกกล่าวหากระทำผิดในคดีโพยฮั้วเสียก่อน แล้วเมื่อส่งฟ้องต่อศาลฎีกาศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จะเขี่ยลูกต่อให้กับ ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกต่อไปในคดีอ้างยี่หรือฟอกเงิน
นานนะ ถ้าจะรออะ
นะแต่แต่ที่จริงเนี่ยท่านทวีท่านก็เคยบอกเอาไว้ว่าหลังจากกกตไม่นานนะ
ใช่
ดังนั้นไม่รู้คำว่าไม่นานนี่มันมันเท่าไหร่แต่กกตเริ่มแล้วล็อตสองเริ่มเงียบไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วอ้างยี่ฟอกเงินของ ดี เอส ไอ จะเริ่มเมื่อไหร่
ก็ถ้าอยู่ดี ๆ มาเปลี่ยนว่า เออ งั้นเดี๋ยวรอกกต.
ถ้ารอไปจนถึงจุดนั้นเนี่ย
ชุดใหญ่ชี้มูลก่อนอันนั้นน่ะไม่ต้องสังหรณ์แล้วค่ะ
อีกอีกหนึ่งสัญญาณ
ใช่เลย
และนอกจากนั้นยังไปดูขั้นตอนในรายละเอียดการทำงานของกกตอีกนะครับโอ้โหมัน ขยาย ซื้อเวลายื้อเกมได้อีกยาว
ค่ะ ปีหน้านู่นน่ะมั้งเนี่ยเออ
นะไปดูขั้นตอนการพิจารณาส่วนของกกตนะตั้งแต่ตั้งคณะอนุกรรมการสืบสวนและไต่สวน
ค่ะ
สำนักงานเลขากกต อนุกรรมการกลั่นกรองแล้วก็กกตชุดใหญ่ตรวจสอบข้อกฎหมายทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก เดือน
ใช่ค่ะ
นะลองอธิบายทีละขั้นนะอย่างชั้นคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนเนี่ยเก้าสิบวันขยายเวลาได้ส่งต่อไปที่เลขาธิการกกต
เออ ค่ะ
หกสิบวัน
เฉพาะอันเนี้ยคือ ห้า เดือน
นะแล้วก็ใช้ยังไม่นับรวมเลื่อนนัดครั้งแรกคืออย่างที่
อา
ท่านสวฉัตรวัฒน์แสงเพชรท่านบอกเมื่อวานน่ะ
ค่ะ เออ
ว่ามันไอ้คำว่ากกตเนี่ยคือชุดไหนชุดอนุหรือว่าชุดใหญ่
เออ
ท่านยังใช้คำว่ากระเลวกระลากใช่ไหมแต่วันนี้ท่านออกมาขอโทษแล้วท่านบอกว่าคือเมื่อวานไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าวที่โทรไปคุยได้บันทึกเสียงเอาไว้แล้วก็ไปนำเสนอเป็นข่าว
ใช่ ค่ะ อืม อืม
แต่ว่ามันก็มันก็สะท้อนให้เห็นว่ามุมมองของสวเนี่ยมองขั้นตอนการทำงานของอนุเนี่ย
ใช่ ใช่
มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
แล้วเขาก็บอกไงว่า บางคนเขาก็ไม่ใช่ว่างกันตรงวันกันทุกคนนะ
แล้ว แล้วกึ่งกึ่ง
อืม
อาจจะยังไม่ยอมรับในขั้นตอนแค่อนุนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเป็นกกตชุดใหญ่อันนั้นน่ะเหมือนกับจะให้น้ำหนักมากกว่าฉะนั้นขั้นตอนืมันยังได้อีกอีกยาวรวมถึงนี่ยังไม่นับรวมการส่งเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนไปยังศาลฎีกาไม่แน่เหมือนกันศาลอาจจะใช้เวลาได้หลายปีเผลอๆอายุของวุฒิสภาชุดนี้ห้าปี
อืม อ ม อ
อาจจะ
เดี๋ยว
หมดก่อนมีคำพิพากษามีคำตัดสินออกมาหรือเปล่า
อีกหลายปีเลยนะ
แต่ระหว่างนั้นก็คุยกันในทางการเมืองได้แล้วหรือไม่
อ๋อ แล้วก็เงียบหายไป
มัน ฉะนั้นอันนี้กลางขั้นตอนให้ดูลองไปไล่ดูว่าถ้าอันนี้เงียบ
อา ค่ะ
อันนี้หายไปที่เคยพูดไว้ว่าจะเดินหน้าเมื่อไหร่
เออ แปลว่าใช่เลย <chuckles>
<laughs> แล้วเริ่มเริ่มช้าหรือเมื่อไหร่กลับมาเร่งสมมุตินะ
ค่ะ อ๋อก็คืออาจจะคุยกันไม่ได้
อ้าวเริ่มหรือมันมีมันมีเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งเจอหมัดนี้สวนขึ้นไปแล้วอีกเรื่องนี้ที่เคยเงียบมา
เฮ้ย เอ๊ะ ค่ะ เออ
จู่ๆมาแรงเลยเนี่ย
อืม
ถึงบอกว่ามันมองแยกระหว่างกฎหมายกับการเมืองไม่ได้
อืม ค่ะ แยกกันไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
ในระหว่างทางนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับส่วนไหน บางส่วนเขาก็ยังเดินหน้านะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมจำคนนี้ได้ไหม อดีตสสนะคะ คุณสุกุมารวตีที่เขามาสมัครสวแล้วเขาเคยไปร้อง
อืม
ดี เอส ไอ ก่อนหน้านี้จำได้ไหม แล้วเขาก็น่าจะเป็นพยานของคดีฮั้วสวไปแล้วเรียบร้อย วันนี้เขาก็เข้าไปค่ะ ไปเจอกับคณะกรรมาธิการปปชของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็เข้าไป แล้วเขาก็บอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า สิ่งที่เขาเจอมาแล้วเขาเข้าใจว่าเนี่ยแหละฮั้วแน่ๆเลยนะคะ เขาบอกว่าก่อนวันเลือกสว ตัวเขาเองเนี่ยได้มีโอกาสเจอกับหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง รวมไปถึงอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงหนึ่ง มาคุยกับเขาเลยนะ แล้วก็ยังบอกให้โทรไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ก็โทรไปเลย ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่อำนาจเจริญค่ะ ผู้หญิงคนนั้นคือคนสำคัญที่ทำโพยทุกโพยแล้วคำพูดของผู้หญิงคนนั้น เธอก็ได้บันทึกเอาไว้ด้วย บอกว่าบอกหัวหน้าแล้วล่ะ แล้วก็ถามว่าอยู่กลุ่มไหนอ่ะ พอตอบกลับไปก็บอกกลุ่มสิบสี่แล้ว โอ้ยเต็มแล้ว วันนั้นยังไม่ได้เลือกกันเลยนะคะ เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า เอ้า ทำไมถึงรู้ว่าเต็มอ่ะ ตอนที่คุยกันอ่ะ เขาบอกว่า มันชัดเจนมากขนาดนี้เลย กล้าพูดเลย อัดเสียงไว้แล้วด้วย มีรูปถ่ายกับหัวหน้าพรรคการเมืองด้วย เนี่ยจะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ของเขาเลย เนี่ย แล้วเขาเอามาเปิดแล้ว ลองฟังเสียงดูค่ะ
ท่านก็เลยให้ดิฉันนั้น แลกไลน์กับเลขา แล้วให้โทรไปหา ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งเป็นคนสำคัญในการที่ทำโพยทุกโพย เขาก็บอกว่าหัวหน้าได้บอกแล้วถามว่าพี่อยู่กลุ่มไหน พี่ก็บอกว่าพี่อยู่กลุ่มสิบสี่ เขาก็บอกว่ากลุ่มสิบสี่เต็มแล้ว ยังไม่เลือกตั้งเลยมันเต็มได้ยังไง แสดงว่าคุณเป็นคนจัดโผจบแล้วใช่ไหม ในวันนี้สิ่งที่ดิฉันพูดเป็นความจริง ไม่ใช่พูดลอยๆ ในที่ประชุมดิฉันจะถามเขาค่ะ ว่าจำได้ไหมคุณพูดอะไรกับดิฉัน ถ้าเขาโกหก ดิฉันจะบอกว่าคนที่โกหกได้เนี่ย ย่อมจะทำความชั่วกว่าการโกหกได้ แล้วสิ่งที่ดิฉันกล้าพูดเพราะว่าในโทรศัพท์ของดิฉันมันมีเสียงเขาด้วย มันมีรูปของหัวหน้าพรรคบางพรรค เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
<laughs>
นี่คุณกุสุมานวตีเนี่ยเล่าถึงจังหวะที่โทรคุยกับผู้หญิงที่อยู่อำนาจเจริญใช่ไหมคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่ากลุ่ม สิบสี่ เต็มแล้ว ผู้หญิงยังถามอีกนะ เธอเล่าให้ฟังนะคะว่าถามว่าจะเอาสวตัวจริงหรือจะเป็น voter ล่ะ คุณกุสุมานวตียังตอบว่า ตัวท่านเองน่ะเป็นสสมา สามสี่ สมัยมีศักดิ์ศรีอ่ะไม่เอาไม่เป็น voter นะคะ
อืม
ผู้หญิงปลายสายก็เลยบอกว่าสวหนึ่งคนเนี่ยรู้ไหมใช้ voter สี่ร้อย คนนะ คุณกุสุมานวตีบอกว่าวันที่คุยโทรศัพท์ยังไม่เข้าใจเลย มาเข้าใจวันนี้เข้าใจว่า voter สี่ร้อย คนใช้กับสวหนึ่งคน และมี voter เป็นหมื่นคนเนี่ยกว่าจะได้สวตามที่ตั้งเป้าเอาไว้อะมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ครับก็คือด้วยความด้วยความที่อยากจะได้คะแนนเสียงสนับสนุน
อืม
คุณสุมาคุณคุณกุสุมาวตีก็เลยไปถามหัวหน้าพรรคคนนี้
ค่ะ
โยนไปให้ผู้หญิงอีกขั้นหนึ่ง
ให้คุย
นะเธออ้างว่าแบบนี้นี่เป็นข้อมูลของฝั่งของคุณกุสุมาวตี
ใช่ แล้วพูดเนี่ยคือก่อนเข้าประชุมแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่คุยโทรศัพท์กันอยู่ในห้องด้วย
ก่อนเข้าประชุม อย่างนี้คือ คือ คือวันนี้มันเป็นการประชุมกรรมาธิการปปช
อืม
ที่มีประธานกรรมาธิการคือคุณฉลาด จากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นประธานแล้วแกก็จะสืบเสาะเรื่องราวเกี่ยวกับการฮั้วสว
ค่ะ อ่า ค่ะ
คุณกุสุมาวตีเนี่ยคือคนที่ได้รับเชิญเข้าไปให้ข้อมูลในกรรมาธิการ
อืม
แล้วคุณกุสุมาวตีก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาถามคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ที่จะอยู่ในที่ประชุมกรรมาธิการปปชด้วย
ที่จะเข้าประชุมด้วย
อ่ะให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อน
ใช่
สุดท้ายคือเข้าใจว่าตอนไปประชุมกรรมาธิการเนี่ยเขาเป็นวงปิดนะไม่ให้ไม่ได้ให้สื่อเข้าไปฟัง
อืม ค่ะ
แต่ว่าคนที่คุณกุสุมาวตีมาจะมาถามในที่ประชุมเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะก็เป็นรองประธานกรรมาธิการชุดนี้
เฮ้อ
คุณสุขสมรวยวันธนียกุลสสอำนาจเจริญจากพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
พอคุณสุขสำรวยรับทราบว่าคุณกุสุมาวตีมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้อ้างว่ามีผู้หญิงโทรมาบอกว่ากลุ่มสิบสี่เต็มแล้วหรือคุณจะเข้ามาเป็น
พาดพิงไหมเออ
voter อะไรเนี่ยแล้วมาหาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนทำโพยคุณสุขสำรวยก็เลย
อืม
ชี้แจงโต้กลับ
ค่ะ
บอกว่าตนเนี่ยเป็นที่มาบอกว่าตนเป็นคนทำโพยเลือกสวอะไรนี้ไม่เป็นความจริงเลย แล้วก็ชี้แจงนะเหตุการณ์ที่คุณกุสุมาวตีมาดักรอพบคุณอนุทินเพื่อขอคะแนนเสียงเนี่ยวันนั้นนะคุณอนุทินบอกว่าไม่รู้เรื่อง แต่คุณกุสุมาวตีพยายามจะขอพบแล้วก็คุยให้ได้ หัวหน้าพรรคเนี่ยไม่อยากจะเสียมารยาทหมายถึงท่านอนุทินน่ะ
อืม
ไม่อยากเสียมารยาทก็เลยโยนมาให้โทรหา คุณสุขสำรวยตอนที่รับสายคุณกุสุมาวตีก็ยังย้ำว่าเอ้ยหัวหน้าพรรคพรรคเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเลือกสวนะไม่สามารถจะไปเกี่ยวข้องจะมาหาคะแนนสนับสนุนอะไรได้ แล้วคุณสุขสำรวยก็ย้ำด้วยซ้ำว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยออก
ค่ะ
ประกาศพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนเรื่องของการห้ามกระทำการใดๆในการเลือกวุฒิสภาซึ่งคนภูมิใจไทยก็ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมาตลอดดังนั้นไม่เอ่อไม่ไม่อยากให้คุณกุสุมาวตีมาใส่ร้ายหัวหน้าพรรค
อ๋อ
และพรรคภูมิใจไทยแบบนี้ ที่สำคัญคุณสุขสมรวยบอกวันนี้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติว่าในที่ประชุมกรรมาธิการที่มีคุณฉลาดขามช่วงสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยอันนี้จะเป็นเรื่องกับเพื่อไทยแล้วนะเป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้
ค่ะ อา
มีการนำบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาพาดพิงบุคคลที่สามให้ได้รับความเสียหายโดยมีการระบุชื่ออย่างชัดเจน
อืม โอ้
ก็เป็นประเด็นเดือดๆในที่ประชุมกรรมาธิการ
ค่ะ
แล้วคุณสุขสมรวยก็ย้ำว่าการพูดในห้องประชุมกรรมาธิการของคุณกุสุมาวตีเนี่ยไม่ใช่วาระที่กรรมาธิการเชิญมาชี้แจงเลยส่อว่ามันมีเจตนาพิเศษตั้งใจจะเข้ามาใส่ร้ายหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แล้วนอกจากนี้ตนก็ได้เปิดไมค์ชี้แจงในสิ่งที่คุณกุสุมาวตีได้บิดเบือนในที่ประชุมด้วย
อืม
อันนี้เธอออกมาเล่าบรรยากาศในห้องประชุมให้ฟังแล้วก็ได้ขอบันทึกรายงานการประชุมต่อประธานกรรมาธิการจะแจ้งความเอาผิดทั้งคุณกุสุมาวตีแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งคือคุณจันเพ็ญประเสริฐศรีเพื่อจะปกป้องศักดิ์ศรีของตนปกป้องหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและพรรคภูมิใจไทยต่อไป
ค่ะ เมื่อไหร่คลิปหลุดจะหลุดออกมา
อ่ะ นี่เป็นเป็นประเด็นเดือด
ก็คุณ คุณกุสุมานวตีบอกว่าบันทึกเสียงแล้วอ่ะเผื่อไม่รู้มือดีที่ไหนจะเปิดคลิปหลุดออกมาบ้าง
อืม ครับ
จะได้เห็นกันนะคะ ช่วงเวลานี้ที่มีเรื่องของศึกสวแล้วก็การสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่พันตำรวจเอกทวีในส่วนของกำกับดูแล ดี เอส ไอ ไม่เห็นท่านออกหน้าสื่อเลยเนาะ
อืม
หายไปเลยอะนะคะ ตั้งแต่วันเมื่อวานนี้นั่นแหละ หลังจากวันนี้ก็ไม่รู้ว่าไปไหนยังไงนะคะ
เมื่อวาน
มีความเคลื่อนไหวมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ส่องดูหน่อยนะคะ ในส่วนของพันตำรวจเอกทวีนะคะจริงๆเนี่ยท่านก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก เพราะว่าเรารู้และปฏิบัติงานตามปกติวันนี้ท่านมีภารกิจด้วยค่ะ ไปร่วมงานที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด นะคะ คือไปบันทึกเทป ถวายพระพรสมเด็จพระราชินีเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ปรากฏว่าจังหวะที่ท่านเดินทางไปอะนะ ก็ไปเจอกับคุณทิติชัยนามค่ะ ผู้นำสี่เสาหลักพิทักษ์แผ่นดิน ที่นำคณะบุคคลสำคัญเข้าร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังได้นิมนต์นะคะ พระครูปลัดวันชัยศรีละวันโน พระเกจิชื่อดังนะคะ เห็น ที่วัดเจตนิน อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มา อำนวยพรแก่ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย คือพันตำรวจเอกทวีเนี่ยก็ได้เข้าไปกราบนมัสการพระครูปลัดวันชัยค่ะ ซึ่งพระเกจิชื่อดังนะคะ ก็ได้ให้พรแล้วก็มอบวัตถุมงคลให้กับพันตำรวจเอกทวีด้วย พรพระที่พระครูปลัดวันชัยมอบให้กับพันตำรวจเอกทวี ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถือว่าสำคัญมากนะคะ ก็คือท่านเนี่ยได้ให้กำลังใจ และก็ขอให้เดินหน้าต่อไปเพื่อบ้านเมือง เพื่อความถูกต้องและยุติธรรมค่ะและงานนี้ค่ะ คุณทิติชัยนามนะคะ ซึ่งมีบทบาทในทางการเมืองในฐานะผู้นำสี่เสาหลักพิทักษ์แผ่นดิน ก็ได้มาพูดคุยกับพันตำรวจเอกทวีถามถึงคดีโพยฮั้วสวนี่แหละคุณผู้ชม พันตำรวจเอกทวีก็ตอบไปว่าอืมยังคงเดินหน้าต่อตามกระบวนการกฎหมาย เพราะไม่เคยเข้าไปแทรกแซงการสอบสวนและการทำงานของ ดี เอส ไอ เลย
ตอนนี้อะไรสิริมงคลทุกคนเกี่ยวกับคนทางการเมืองก็รับไว้ก่อนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวทีนี้
จัดมา ค่ะ
ไม่เป็นสิริมงคลแล้วครับ
ไม่เลย
เอ่อเจ้าวาดวัดไร่ขิงท่านเจ้าคุณแย้มนะอย่างที่ทราบกันถูกกล่าวหายักยอกเงินของวัดเอาไปเล่นบาคาร่าออนไลน์สามร้อยกว่าล้านเท่านั้นยังไม่พอน่าจะไปหยิบยืมจากพระชั้นผู้ใหญ่ที่รู้จักกันอีกเนี่ยเพื่อจะเอามาเล่นพนันออนไลน์เงินหมุนเวียนตั้ง
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าร้อย ล้านล่าสุดยอมลาสิกขาแล้วนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ครับ
ค่ะ